โอ้ยพี่น้อง เมนูเด็ดเนาะทอดปลาบูพี่น้อง
เมนูหายากได้เมนูนี้
อือหือเดี๋ยวพี่น้อง
ใส่กันจวดจาดเลยเนี่ย
โอ้ย เอาเลยพี่น้อง
ปลาบูทอดภูเขาไฟติ
อืมปลาบูพี่น้องปลาบู มื้อนี้ไฟนิดหน่อยพี่น้อง
เอาสามตัวพี่น้องบ้าน สวนจูรู
อืม
ขอโทษขออภัยเด้ออันกระทะหน่อย
ใส่กัน
แล้วสิให้บ่าวนครพนมแบกมาแทน
โอ้ยเนาะ <laughs> แบกมาแต่เพื่อนกับบ่ไหวเนาะมันไกลโพด
บ่แม่นสิหากินจะหาหากินง่ายๆเด้อ เมนูนี่
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้ยพี่น้อง โอ้ย สีสันเนาะพี่น้องเนาะ อือหือ พี่น้องโอ้ยพี่น้อง ขาว เนื้อขาวจั๊วะโอ้ยเหลืองเหลืองหุยๆพี่น้อง โอ้ย ว้าพี่น้อง เป็น บ่ต้อง เบิ่งภาพนี่ก็ฮู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขออภัยเด้อผู้ใดยังบ่กินข้าว <laughs> เออเบิ่งเอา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  โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้อง นี่ครับ เหลืองหุยๆอยู่ กินแจ่วครับพี่น้อง นี่
น้ำตาล
กินแจ่วปลาบูทอดพี่น้อง เชฟใส่อย่าหั่นนิ้วเจ้าของใส่เด้อ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย มา เอาพี่น้อง ว้าว รสเด็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยอ๋อ ยอดเลยสุดยอดเลย ฮ่า ผู้ใด อันเบิ่งแล้วก็ฝากไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง นี่ครับ
โอเค เรียบร้อย
ครับผม
ปลาบู
ปลาบูครับพี่น้องมาน้ำกัน
ทอดน้ำจิ้มโอ้ยน้ำจิ้มมือใดอลังการงานสร้าง
มาน้ำกันครับพี่น้องกับบ่าว Jaranin พี่น้องกินน้ำกันเนาะ เอา
อลังการงานสร้างกันนะมื้อนี้เนาะ
แม่นอยู่ครับพี่น้อง
แม่นบ่เฮ้ย
แม่นแม่นแม่นโอ้ย
เมนูง่ายๆเด้มื้อนี้บ่ได้
เมนูง่ายครับพี่น้อง
บ่ได้มีหยัง
หากินยากอยู่ครับปลาบูเนาะ เพราะว่าเราต้องไปลงทุนเนาะ
เมนูง่ายแต่ว่าหากินยาก
หากินยากเพราะว่ามันหาในตลาดมันบ่ค่อยมีนะ
แม่นๆ
ครับต้องไปจับเอาในน้ำที่ว่ามันมีแรงของมันเนาะ เพราะว่าปลาบูมันเป็นเลี้ยงยากเนาะพี่น้อง
โอ้ในรอบสี่สิบปีได้เราบ่ได้กินนะ
เออแม่นแม่น
ตั้งแต่น้อยๆพุ่นน่ะ
แม่นอยู่เพราะว่ามาอยู่ในเมืองเนาะหมอเนาะ
ในรอบสี่สิบปีแสดงว่าทุมเฮาเฒ่าแล้วตัวซิ
<laughs> เฮ้ย ก็ประมาณเกือบห้าสิบแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเอาพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม